สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ มื้อนี้ผมกาได้ ตำบักหุ่งมาสู่กินเนาะครับ แนวกินแลงเด้ครับนี่ มาพร้อมกับ ผัดหมี่ครับ เดี๋ยว เอาลงข้างๆกันเลยเนาะครับนี่ แนวกินแลงเด้อครับเนี่ย พี่น้องได้หยังกินแลงเนาะครับ มาเด้อครับมาหยุมตำบักหุ่งนำกันครับนี่ ใส่มือคือเก่าเนาะครับ อืมเบิ่งนะครับคำแรกน้ำลายแตกเลยครับ อืม แซ่บครับ ผักมื้อนี้ก็จะมีแตงกวาเนาะครับผักสลัด แล้วก็ผักกันจองลวกครับ หิวข้าวครับพี่น้อง เลิกงานมา นี่ละ คืออยากกินตำบักหุ่งเนาะครับ อืม เผ็ดแซ่บนัว ผักกันจองลวก เบิ่งนะครับผักอ่อนๆซะนะ ส่วงเลยครับบัดทีนี้ ได้กินตำบักหุ่งเผ็ดๆ เมนูโปรดนะครับ มีฮอดปลาแดกตอนนี้ครับ ปลาแดกปลาขี้เดือดครับหรือปลากระดีเนาะครับเนี่ย อืม แสกปลาแดกเอ่อสีกปลาแดกยามมื้อแลงครับ นัว ตอนปลาแดก นัวครับ อืม แซ่บกว่านี้บ่มีอีกแล้วครับ ถือว่าเป็นเมนูประจำเลยเด้ครับเนี่ย กินบ่เปิดบ่เบื่อจักเทื่อดอกครับเนี่ยตำบักหุ่ง อืม ผัดหมี่ กินผัดหมี่ล่ะครับแทนข้าวมื้อนี้ แตงกวาญี่ปุ่นครับ แซ่บๆเด้ครับเนี่ย เพราะว่าเห็นอั่นอยู่ตลาดเขาเจ้ามาขายหลายไหมครับเนี่ย ผักกันจองครับ แซ่บ ทางกลับบ้านมามันจะมีอั่นทุ่งนา ทุ่งนาบัดทีนี้น้ำมันขังอยู่เนาะครับน้ำมันบ่ทันได้บกบัดนี้มันขึ้นไหมครับผมก็เลยจอด จอดรถเก็บเอา นี่ล่ะมากินกับตำบักหุ่งเนี่ยครับ ช่วงนี้ก็เลิกห้าโมงคือเก่าเนาะครับ จั่งว่ามี จั่งว่ามีเวลาเฮ็ดคลิปเนี่ยครับ ถ้าเลิกอ่า สองทุ่มนี่คือสิบ่มีเวลาครับ อืม นัวๆเลยครับปลาแดก ปลาอีเติด ฉีกหนังมันออก ผัดหมี่จ้ำน้ำ <coughs> ตำบักหุ่ง คำใหญ่ๆเลยครับเนี่ย เข้าปากลมมาเนาะนี่เนาะ <laughs> อืม แซ่บ ผัดหมี่คำใหญ่ๆเลยครับ อืม กินแก้เผ็ดครับผัดหมี่ อืม ครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ